สบายดีพี่น้องหมดจุคู่สุคนเมียบ่าวตาถ้ำเพิ่นตำมัน ตำต้มกรณีต้มนุ้ยบ่
มีว่าส่งได้ส่งตัวเดียวครับ คือแท้
ตำนุ้ยตำกรณีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามาต้มมาลวกแล้วเพิ่นก็มาตำ มามากินพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดจุคู่สุคน
สบายดีพี่น้อง
มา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 
ใช้กินมะพร้าว
ตำ ต้มนุ้ย
บวกกันนะบวกกันนะ
น้องเมียบ่กินบ่น้องเมียมึงอ่ะ
เขาไปกินเขาเลย
บ่กินเขาว่า
อืม
แต่ซื้อไซส์ด้วย4 ล้าน
ฮะ
ซื้อไซส์ตัว4 ล้านนะ มัน4 ล้านนะจ้า
ไม่อย่างที่เรา
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่สุกเลยอินนะ
โตตำนางเลยในยามมาสุกนะคะ
ย่ำเลยมาถึงขั้นนี้แล้ว
พาเอาใส่
บ่ถามก่อน
ตัวก่อนมันเป็นสีขาวๆแบบ เริ่มนางเรื่อง
มันยัง4 ล้านเนี่ย
เอาโทรศัพท์ได้หน้าจอตกที่เห็นวะตกอยู่แตกเลย
เจ้าให้เจ้านู้นเท้ามันจอจก
อืม
ไม่ทับเราจก
แตกตัวเก่ามันเลยหลายบ้าแตกใหม่มันต่างรถ
เขาบ่กินบ่
เขาก็กินพี่กงมันกินนางแบบอาบน้ำ เออเราก็มากินอาบน้ำ
นางกงก็มานางอันแสงก็มาเด้อพี่น้องเด้อแต่ชุเพิ่นบ่กิน มาเอาเงินเดือนแล้วก็มาหาเวียกเฮ็ดอีก เฮ็ดอยู่ไสก็ต้องมีความอดทนนะ
ตัวนั้นเขาให้เช่าเนาะเรียกเบิดเนาะอยู่นี่ครับ
อือหือ
เวียกบ่อึด
ถ้าเบียร์ได้ไม่น้ำที่สิบถ่ายที่จะเมื่อก่อนนะครับ
มันได้น่าเฮ็ดครับ
บ่ฮู้แหล้ว มันบอกกันฮู้กันก็สิท่า
มือบุญยังมาเหิง
เนาะ
อืม
อืม
ทาแบบมันหมดก่อนแล้ว
เดือนแปด เดือนแปดพุ ก็เดือนแปดมันนี่แหละก็พุท้ายเดือนพุ
ว่ามือบุญแต่เก่านะเฮิงมันเว้าเข้ามาครับ
อืม
ห่อเข้า
เดี๋ยวได้โอนนะบ่
เอาครับรับดิน เมื่อหอ มาเฮ็ดบุญปีหนึงมีเทื่อหนึงเฮ็ดเฮ็ดกูเถื่อเนาะ
บ่มีเงินหาเล่นคือเก่า
ก็สิเมื่อก็หาเงินแหละเมื่อบ่มีเงินเฮ็ดอะไร
บ่มีเงินก็ไปเล่นคือเก่าแล้วเนี่ยแต่ปีค่ะ
อืม
ปีกายเนี่ย
เออเป็นโม่เด้อ
เมื่อแล้วค่ะมีเงินใส่กีบเงินก็บ่มี
ใช่ หาเออ
จะกินยังก็เบิ่งหมู่อดเอา
ตัวน้ำแป๊ก
อืม
อืม เมื่อบ่เมื่ออย่าแล้ว
อย่าไปเอิบหาเงินนั่นได้เฮ็ดน้ำหลังก็ได้ดอกบุญน่ะ บ่ยากดอก
บ่มีเงินค่ะ
อันนี้มีเงิน มันยากมันบ่มีเงินนั่น
มีเงินค่ะลิ้นอยู่ไสก็ม่วนหมดแล้ว
แม่นแหละ
บ่มีเงินเนี่ยลิ้นยังก็ม่วนบุญทำใดก็ม่วนตะบูจน เพิ่นกินจะรู้ก็ม่วนแล้วเขาบ่มีเงิน
บ่เฮอดอกน้ำบุญเถอะ เธอดินบกดินบุญมันบ่ได้เฮอดอก
พี่กายเนี่ยบุญแล้วไปย่างเบิ่งเขากินแล้วแหละมันมีหยัง
อืม
ปันหนึ่งก็ไปติดตรง ทำมันน้ำเหยียบตีนจ้ะ
อืม อืม
เขาไปเต้นอยู่เทคค่ะเหยียบตีนคอยโอ้ ขี้สัวคอยบอกค่ะมีเงินให้หมู่เหยียบตีนจะบ่เห็นบ่
นี่เชื่อ นี่เชื่อ
อีตายเสื้อสีขาวมันได้เขาย่าง ตกรถรถรถ เขาไปมันเขาแบงเลยมันมาเหยียบตีนคอย
สงสัยไปเขาไปบ่ได้เข้าระวงนะเขาไป
บ่ได้เข้าแต่เฮาลำวงมันใกล้ทางเลยจ้ะ เขาลงแต่รถได้เปลี่ยนเดียวขี่รถได้จ้ะ มันจักมาได้สายมันมาเหยียบตีนคอย จนขี้ตมจนเต็มเพราะว่าฝนตกอีกเด้
สับหมอบุญของไฟนะ ไปปั้นนักสร้อยหัวพุ่นนะ เมียแล่นลั่น โอ้เฮ็ดมานักเลงนี่นะบ่
สบายดีนะจ้าแซ่บบ่
มันไม่เปิดแซ่บยังแซ่บฮะแต่เส้นมันยังนุ่มแน่
เฮ็ดคน
นุกแนบ
เส้นบ่สุก
อืม
เฮ็ดแต่คนลำบ่ลอยนะเมาเฮ็ดต้นฮีดนะเท่ากันนะ
ข้าวใส่
โอ้ คนฮู้จักกันมาทุกข์เลยเราล้มยังไงเขาพังงา
ในเก่งอันธพาลน่ะ เก่งหาเงินเลี้ยงลูกค่ะ
ถามอะมันบ่ได้ถามดอก แต่กูนี่แหละนัดมันวันที่3นัดมึงนัดวันที่5สำหรับมันให้ก็เอาบ่ให้ก็ยากันว่าสิเว้าด้วยนั้นยืมก็คือยืมตัวเขาบ่ตัวดอกเขาให้อยู่ดอกเงินกันเว้านี้
ตัวมันสีขาวนี่ค่ะ สีเหลือง
เฮ้ย ว่าถ่ายคลิปอยู่แค่เอานี่นะแต่ว่า
มันหยังแหละ
มันเกี่ยวเดี๋ยวอย่างเราถามเนี่ย
เออคือชุบชิบชุบชิบอยู่แชทก็ได้
ว่า
เออ
มันเกี่ยวเลยอะ
ผมไปหาเงินมา ยังบ่แล้ว
เลือกกินเด้อพี่น้องเด้อ บ่เอาเคียงหาหยังดอก ตัวใดสีเหลืองๆน้อยๆนะแม่นแหละยังยามอยู่ยังดิบอยู่
กินชิ้นอ่อน
แต่กินเท้าเนาะมันกระแบะทำแล้ว
อยากกินต้องใจเย็น
เออกรณีค่ะ
อยากกินนุยต้องใจเย็น
เราทิมได้ทิมได้ลีผู้ทิมกัน
เขาบอกว่า เอาข้าวปุ้น เขาอยากกินกรณีใช้เวลาโดนกินทำไม
ไปไล่แล้วมันครับ
เนี่ย
นี่ที่โดนหวานด้วย
อืมมีคือแนวหวานๆมา
FC ล่ะ
แล้วที่กินมัดมือแล้วเขา อยากกินแบบน้ำหวานเนี่ยนะ
กระแลมแล้วว่า น้ำหวาน
อีต้นคนบ่ได้กินแน่
เอา
กินน้ำหวานมักอึบะ
เนี่ยจะกิน
ไปเทศกินกระแลมมา
อืม
ต้มของแท้นะต้มของแท้
พอตอนนี้ กินแล้วนอน
เกิดมันหุ่มหนักเลย
ยับยักกับตัวต้มกับตัวบ่ต้มไปใส่ด้วยกัน
นะ
บ่โตต้มตำลัง
กะต้มคือกันทะเลแต่มันต้มคนละเทือ
เอออันโตต้มก่อนแล้วมัน
อันนี้ได้ใช่ต้มล้างให้หมดนี่กัน
สิอ่อน
นาทีเอาตัวนี้ออกก่อนละเอาตัว
เกี่ยวแล้ว
เอาไหม
นี้ต้ม
สดน้ำอันนี้
วะ
แซ่บจะแซ่บเนาะ
น้ำเนี่ย
เอาดู
สดน้ำนี่ไงคือข้าวเปียกนะเออนี่คือข้าว
เอาโคลีนี่
เนาะ
เปียกนะ
พระมันอยู่คนเดียวปะ
ใส่ มังนอกมังนาวน้ำตรงน้ำตาลเอากระสดได้แต่
อยู่คนเดียวในห้อง
เฮ็ดยังไงนะ
ต้ม
ตรงกรณี
ต้มกรณีคือเดียว
ตรงมีข้าวเปียกนะ
อ๋อ อ๋อ
ใส่สิ
ตรงข้าวเปียกกรณีว่าง่ายซะนี่นี่นะใส่ใหม่ๆมันไปแซ่บมันจืดๆหน่อยนึง
บ่ มาล่าเจียวมาล่ามันบนัว
คือจีนอาหารจีน
เอออาหารจีนเขาก็
บ่ครับ
จาง
ใส่เจียวมาล่าแหละ
มันสไตล์อันนั้น อะไรอย่างอยู่ไทยฮะ
คือกินหาจ้าง
หอมแต่มันหอมแต่ว่า
แต่มา
เออ
รสชาติมันเป็นแบบไร
ล่า
มาลาเหรอ
เออ
มาลาเชื่อมาลาแล้ว
มันหักมัน
ขมักคิ้ว
คันบ้านเฮาเอิ้นปิ้งจีนนั่นแหละว่าง่ายซะ
แต่ว่าเขาเฮ็ดซีนหนาโพดแล้วเขาใส่แล้วมันบ่เข้าเนื้อมัน
แม่นนะมัน
อืม มันเขามันจะออกเค็มๆแต่อย่างเดียวมันไม่นัวจีน
บ่แม่นเขาเฮ็ดบ่นัวแล้วเขาบ่มัก
เอา
โบเน้นเป็นนัวนะว่าง่ายซะ
นัว เออ
กะจีนเนาะ
เป็นนั่นแหละ
เอื้อกกินใส่เน้นกินเนาะ
เข้มคือของไทยเฮ็ดของลาวเฮ็ดมันละเฮ็ด
มันแม่นเฮาน้ำตาลเป็นง่วน
แม่นบ่
เขาไปมีแตะเกลือกับอันผงมาล่า
เกลือกับมะเผ็ด มะเผ็ดเขาให้บอกเขาปิ้งอยู่อันนั้นนะอยู่สวนกล้วยค่ะ
น้ำมันเขามัก
บ่แซ่บเลยเขาใส่แจ่วเขาหั่นนะ
น้ำมันน้ำมันนี่มีมาไว้ก่อนรถน้ำมัน
อ๋อ เขาไปแช่เขาเนี่ย
บ่ อืมแซ่บเขาแล้ว
เอาโต๊ะเอ็มบ่นอนดีกว่า
บ่แซ่บเลยกินหา
โอจิโอจิโอจิ
ซื้อปิ้งอันนั้นหาปิ้งหัวใจปิ้งหยังหาไตไก่ค่ะ
ไอ้ตัวลิ้นน้ำมันกัน บ่เท่าไทยส่งคลิปมาลิ้นน้ำท่วมมาละลิ้นแล่น
จิโอจิโอจิ
โลโลอยู่ทงพอส่งมาให้เบิ่ง
ส่งมาให้กูด้วย
โอจิโอจิ โอจิโอจิ
ตอนนี้โตโต้กินได้
น้ำท่วมแล้วโอ้ยพอ
ก็
แล้วเมื่อสิบเบ็ดได้ว่าเลย
ทิศได้น้ำท่วมหมดเลยทั้งเฮือนนะ
เอา ขึ้นได้เลยขึ้นในบักนะครับ
นำลงละ
แกงเลย
ลงแล้วบ่
ลงแต่ว่าก็ยังมีอยู่
ลงลงดับคือ
นี่ก็ปลาให้ขักและปลาผมบัก
วันที่ห้าเลยวันที่ห้า
ในบักเสื้อน้ำมันท่วมรถจักรจะไปห้องบ่ได้เลยเข้าเฮือนบ่ได้รถจักร
นัดวันที่ห้า
บอกอันนี้ในบักบักถ่วมหรือบอก
ท่วมหมด ท่วมหน้าเฮือนก็ท่วมแล้วเนี่ยบ่รอแต่บัก
อ้าวบักกับมันก็ลอยอยู่กับขึ้นเป็นชิดก็ได้เลยปลา เนาะ พอไปปีนั้นยังนำขึ้นบักเลิกหนึ่งยังอันนั้นขึ้นไป
จะใส่เฮือลูกเดียว
บัก
เจ้าก็ว่าอยากกินหากินแล้ว
ไม่ใช่ลูก
เอาคิดมันถูกตับ
ไม่ใช่ลูกนะ ไม่ใช่
หืมเราอยากกินอันนี้หากิน
ไม่ใช่ สร้างหมูตัวมันใจหาย
ตุ้ยผู้ได้ผู้แจงเอามาต้มละ
ใจดีนะลูก ไปใช้แล้วมันสื่อจีฮะ ชี้มันได้เปรียบ
แม่
เด้ชี้ ยางเนี่ยยางเนี่ยเป็นลิ้นยาง
ได้ใส่เลย
อะไรจะเสร็จ
บอลเลยนี่นะ
โอ้ตัวเก่าตี
ไม่แล้วน้ำท่วมเลย น้ำท่วมแล้วนี่ก็ทางเข้าเฮือน
ตัวเก่าตี
ต้องมาบ้านบ่
น้ำท่วมจนรั่วทางขี่รถเข้าแล้วลุง
ทาง
หน้าเฮือนรถนี่ฮะ
เออ
รักพกรักยังกระถ่วมบ่กระถ่วม
บ่มันจะมาหา
เออ
บนห้ามันตื้นเด้สมมามันลุบแล้วมันจอดก่อนเพราะมันมีห่วยซอยเข่ามันก็หอดก่อนเลย
มันมีน้องเด้จอดเขาเดียวเลย สูงไป
มันเสียเป็ดนั่งครับ
ห่วย
คลิปไหม้ได้เนี่ยฮะ เนาะคลิปเก้ามันมีบ่อนเนาะน้ำท่วมมันมีบ่อน
ปีที่แล้วบ่มีแต่บักโมปีน้ำท่วมอีก เห็นแต่บักโมปี
ปีกายที่ไม่ท่วมปีกาย
กายไม่ท่วมปีก่อน
อืม เดี๋ยวส่งมาเลยน้ำท่วมเลยน้ำท่วมบ้านแล้วก็เสร็จ
นั่นแล้ว
ที่เจ้าอยู่ไหน
อย่างเอาอย่างวะ
เอาให้ลูกเออ
เอาไปเฮ็ดจักจะเป็นอย่างเอาอันนี้เอา เอาเนี่ย
ไปซื้อกับว่าแล้ว น้องออโต้งอแงไม่น่ารักเลย
เป็นนิสัยแล้ว
เอาแต่ใจ
เป็นนิสัยแล้ว ตีออกกล้องบอสตีออกกล้องเลย เอาบ่เอาบ่ เอาไว้ เอาบ่ เปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนนิสัยละ
เพิ่นหายป่า
บที่ได้หมด
เพิ่นหายป่ามือเวนโอ้ยไวเอาไก่ได้จ้ะ
แบบบอกตอนแรกเฉยๆอยู่นะอะไรถาม
ห้องเด้
แล้วได้
ไว นี่แหละเว้ย
มันว่า
อย่าเฮ็ดนะลูกอย่าเฮ็ดนะ
มือไปนี่แหละ
เอาไว้ที่
มันอยู่กับพ่อมันเป็นคนน้ำไผ่
วันที่ 5
แอบดูเดียว
จะหายแล้วก็ห้อง
อย่ามัน
มันบอกมันทับมันมือมันยันบึดนะ
ไว
อ่าจะคือบอกมามัน
บอลก็ยังเปิดพกแล้วใช่ไหม
นิสัยบ่ดีเลยโตเลย เอาเดี๋ยว เปลี่ยนนิสัย
ไม่อย่างห่วง
ต้องไปสู้อยู่ตรงขอนึง อะไรวะ ใจเย็นใจเย็นลูก
เรื่องแซ่บนะแซ่บแต่ว่า มันตุบตับพี่น้องเลย เอาละไปละคลิปนี้พี่น้องพ่อกับคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
คือเขา มาบัดบ่
เออคือเข้ามาบัด